คนทุกคนเกิดมาล้วนมีกรรมเป็นแดนเกิดก็จริง แต่ทุกๆสิ่งเราสามารถทำให้สำเร็จได้ หากทุกคน มีความหวัง เพียรพยายามและทำให้มันสำเร็จ เจริญธรรมท่าน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้จะได้น้อมธรรมะ ในการดำเนินชีวิต มาบอกเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ดังที่พระพุทธพจน์ หรือคำสอนของพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ว่าทุกๆคนเกิดมาล้วนมีกรรมเป็นแดนเกิด หากเรามีความเพียรพยายาม แม้เราจะมีต้นทุนชีวิต ที่ด้อยน้อยหรือต่ำกว่าคนอื่น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จหรือความสุขได้ เรามีความหวังในการพัฒนาชีวิตของตน แม้ต้นทุนชีวิตจะนิดน้อยแต่เรามีความพยายาม ทำให้มันสำเร็จได้ หลายคนเกิดมามีต้นทุนชีวิตที่ดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คนเหล่านั้นจะใช้ชีวิตประสบความสำเร็จ ในทางกลับกันเราไม่มีต้นทุนชีวิตอะไรเลย แต่เรามีความพยายาม ตั้งความหวังเอาไว้อยากได้อะไรอยากทำอะไร และในขณะเดียวกันก็เพียรพยายามทำมันและสุดท้ายก็ไขว่คว้าความสำเร็จได้ ดังนั้นคนเราจะมีความสุขหรือทุกข์อย่างไร ปัจจัยในอดีตก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ปัจจัยในปัจจุบันเราต่างหากเป็นผู้กำหนด ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มองไปข้างหน้าอย่าได้มองย้อนกลับไปเราจะมีชีวิตอย่างไรอยู่ในมือของเราขอให้ท่านทั้งหลายตั้งความหวังเอาไว้เพียรพยายามและทำความหวังนั้นให้สำเร็จด้วยมือของท่านเอง ขอเจริญธรรมกับท่านพุทธบริษัททั้งหลายฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้